ครับมาแล้ววันนี้เรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยครับเริ่มจากยกเข่าก่อนนะครับดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ออกกำลังกาย ก็ เริ่มจากยกเข่าก่อนนะครับ
นั่นแหละครับ
ดู
ยกเข่าสลับกับแขนนะครับไหลมาเรื่อยๆตัวตรงๆ
ใช่ครับใช่แล้วยกแขนนะครับตัวตรงๆ
ยกเข่าสูงนิดนึงครับนะครับ
แขนกระดิ่งขึ้นมานิดนึง
อ่าอยู่ประมาณช่วงเอวนะครับฝ่าเท้าขนานพื้น นะค่อยๆยกตามมาครับดีครับนั่นแหละครับ
ขนาดพื้นนะครับฝ่าเท้าขยับขนาดพื้น
ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นสลับไปสลับมานะครับ
ดีครับดีครับดีครับ ใครไม่ไหวก็เหมือนเราเดิมนะครับเรายกเข่า
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่านะครับ เป็นเตะนะครับ
ใช่แล้วครับ
ตอนนี้ยกเข่าอยู่นะครับ ดีครับนั่นละถูกแล้ว โอเค
ดีครับ
เตะมานะครับ
เตะมา
ไล่ ไล่ เตะแล้วเตะ เตะก็คือนะครับ
มานะครับ
แค่เหยียดเข่าออกไปครับ พยายามไม่กระตุกเข่านะครับ
นั่นแหละ
นะครับ เหยียดนะไปด้านหน้า เหยียดเข่าไปด้านหน้า เหยียดเข่าไปด้านหน้า แขน มือนะครับ ประคองเหมือนเดิมนะครับ เตะสลับ
นะครับเหมือนเดิมสลับนะครับเหมือนเดิม
นะครับเตะสลับกับแขน อ่า ดีครับ ไปเรื่อยๆครับ
เข่า
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เหยียดเข่า
ดีมากเลยครับ ดีมากเลยนี่
ดีครับ
นะครับ เตะหน่อย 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 เตะหน่อยอีกนิดนึง อ่า ออกด้านข้างครับ มา
นะครับ
แยก
ใช่แล้วครับ
ขา ออก
ครับ
เตะ
ข้าง
แขน
ครับแขน
กลางออกด้วย นั่นละ ถูกแล้ว มาครับ ใช่แล้ว
ครับซ้ายขวา
ดีครับ นะครับ
ใช่แล้ว
ขาแยก
ครับ
กลางออกข้าง แขนแยก กลางออกข้าง ใช่แล้วครับ แขนขานะครับ แยกนะครับ
มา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 
ขาสลับทีละข้าง
นิดเดียวครับ
แขนไปพร้อมกัน
ใกล้แล้ว
ใช่แล้ว
ใกล้จะเปลี่ยนแล้ว
ดีครับ นั่นละ อ่าวิ่งเตะนะครับเตะก้นครับ
โอเควิ่ง ครับ เตะส้นเท้า
อ่า ส้นเท้ามาสะโพก
แขนด้วย
นะครับ แขนดึง
ครับ
ส้นเท้ามาสะโพกด้วย
ขึ้นมา
นะครับ ดีครับ นั่นละ มาเรื่อยๆ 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 ดีมากครับตัวตรงๆ
นิดนึงครับ แล้วแขนตี
ส้นเท้ามาสะโพกหน่อย
นะครับใช่แล้วครับ
แขนแกว่งหน่อย
มา
ตัวตรงหน่อย หายใจเข้าลึกๆด้วย ดีครับ นั่นละ มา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 วิ่งวนอยู่กับที่
ลงนะครับลงลงลง
นะครับกลับมาที่เดิม
ดีครับ
นะครับ โอเค วิ่งวนอยู่กับที่นะครับ กลับมาที่เดิม อ่า ดีครับ นะครับ เราจะวิ่งวนสลับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มากระโดดตบครับ นั่นละกระโดดตบก็
แขนกลางนะครับ
ศอกก็กลางลักษณะครึ่งหนึ่งนะครับ
เท้ากลาง เท้ากระพากลาง
อ่า ดีครับ
เท้าแยกชิดแยกชิดแยก
เป็นฉากนั่นละ เท้าแยกศอกกลาง อ่า แขนกลางนะเท้าแยกแขนกลางศอกกลาง
ครับ
อ่า ใช่แล้ว ดีครับ มา นั่นละ นั่นละ
โอ้แยก
นิดนึง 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 แยกชิด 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 กลางหุบ แยกชิด กลางหุบ แยกชิด กลางหุบ ถูกแล้ว มา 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 อีกนิดเดียว เท้าแยกกว้างหน่อยครับ มาช่วงไหล่ เอามา ยกเข่าขึ้นมาใหม่ เหมือนท่าแรกครับ ใช่แล้ว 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 ยกเข่าหน่อย ตัวตรงๆไว้ ตัวตรงๆไว้ ใกล้แล้ว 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 ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว ผ่านมา อ่า นั่นละ ดีครับ มาอีกหน่อยนึง
ถูกแล้ว
ยกเข่าหน่อย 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 ใช่ เข่าขนานพื้นนะครับ
ไม่
เข่าทับ อ่า อ่า ใช่ นั่นละ แขน ศอก ดึง อ่า สองจังหวะแล้ว มา สองจังหวะ สองจังหวะ สองจังหวะแล้วเปลี่ยน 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 สองจังหวะแล้วเปลี่ยน
ระวัง
สองจังหวะแล้วเปลี่ยน
เข่าสองจังหวะ
สองจังหวะแล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนข้างเข่าสองจังหวะ
สองจังหวะแล้วเปลี่ยนอ่า
ข้าง
ดีครับ อ่า นั่นละ ใช่แล้ว มาหน่อย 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 ตามผมมา ตามผมมา ดีแล้วครับ ถูกแล้ว ถูกแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ไหวพักนิดนึง ไม่ไหวพักนิดนึง ถ้าไหวตามผมมาไหม
เข่า
ห้าโอ้ นั่นแหละถูกแล้วสองจังหวะ ขึ้นสลับเข่า อ่าย่อคราวนี้นะครับย่อสลับข้างไป นะครับสลับไปสลับมาย่อด้วยย่อด้วยนะครับงอเข่าพับสะโพกเหยียดไปด้านหลังนะครับมือช่วยประคอง ดีครับไปใครไม่ไหวก็หยุดเดินเลยนะครับ อ่าดีครับนั่นแหละไม่น้อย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  นิดเดียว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  ถูกแล้ว ย่อนิดนึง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  โอ้โหดีมากครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ย่อหน่อยย่อหน่อย ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย โอ้โหดีมากเท้าด้วยมาวิ่งกลับมา ว้าวหายใจเข้าลึกๆหน่อยโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแหมจะไอช่วงท้ายๆนี่จะเหนื่อยนิดนึง นะครับดีครับดีครับมางอ งอหน่อยงอหน่อยงอเข่างอเข่าส้นเท้าเตะ ส้นเท้าเตะนะครับเตะไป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 เตะแล้วดันเท้ามา เตะแล้วดันเท้ามาอืมนั่นละเตะสองจังหวะครับแล้วเปลี่ยนเท้ามา เอาหน่อย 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 เอาหน่อยว้าวมา มา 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 มาสองจังหวะเตะสองจังหวะเตะ ดีครับนั่นละ ใกล้แล้ว โอ้ย ครับ